อ่ะ ไปดูหัวข้อนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นหน่วยที่หนึ่งเรื่องของเศษส่วนนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องการบวก ลบ คูณ หารละคนนะคะ หารละคนก็คือจะมีมากกว่าหนึ่งเครื่องหมายนั่นเอง จะเป็นหัวข้อต่อจากเมื่อวานนั่นแหละนะคะ เนื้อเรื่องเดียวกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเมื่อวานเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมดสิบข้อเนี่ยคุณครูแบ่งให้ทำไปก่อนห้าข้อ เพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ในเรื่องของเมื่อวานเอาให้แม่นนะคะ คณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นวิชาทักษะ เมื่อนักเรียนเนี่ยได้ฝึกทักษะบ่อยๆ ได้คิดบ่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะมีความชำนาญนะคะ แล้วก็จะมีความแม่นยำ จะเห็นว่านักเรียนมาเรียนใหม่ๆนักเรียนตัดทอนเศษส่วนหรืออะไรยังไม่ค่อยคล่อง ณ วันนี้ครูดูแล้วเวลานักเรียนตอบคำถามมานี่รู้เลยนักเรียนนักเรียนเริ่มคล่องแล้วนะคะ ดีใจดีใจเด็กทำได้ อ่ามาดูกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็เหมือนเดิมนะคะ เข้าใจวิธีการบวกลบคูณหารละคนของเศษส่วนและก็จำนวนคละ ถ้ามีจำนวนคละเราจะต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ อ่า จำนวนคละเวลาเราเจอปั๊บเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกินตอนที่เราแสดงวิธีทำแล้วเราก็จะกลับไปเปลี่ยนในกรณีที่คำตอบเป็นเศษเกิน เราต้องทำต่อให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะวนไปเวียนมาอย่างนี้นะคะ ข้อสองเขียนขั้นตอนแสดงการบวกลบคูณหารละคนของเศษส่วน และจำนวนคละที่กำหนดให้ได้นะคะ และข้อสามรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือภาระงานนั่นเอง มาดูกันค่ะ อันนี้จะย้ำบ่อยๆนะคะ เมื่อวานก็พูดไป สามขั้นตอนนักเรียนจำง่ายๆจำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือถ้า อันแรกเลยนะคะ ถ้ามีวงเล็บทำในวงเล็บก่อนจำไว้เลย ถ้ามีวงเล็บต้องทำในวงเล็บก่อน นะคะ วงเล็บจะอยู่หน้าหรืออยู่หลังต้องทำในวงเล็บก่อนพูดง่ายๆว่าถอดวงเล็บออกก่อนนะคะ ข้อสองถ้าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีวงเล็บ ให้หาผลลัพธ์ของการคูณกับการหารก่อน นั่นก็หมายความว่าต่อให้การคูณการหารมันจะอยู่ด้านหลังนะคะ ก็ต้องทำมันก่อน นะคะ โดยเวลาทำให้ลำดับจากทางซ้ายมือนั่นหมายความว่าเรามองจากทางซ้ายมือ เพราะฉะนั้นตัวอยู่หน้ามันก็จะเป็นตัวตั้ง และตัวที่อยู่ข้างหลังมันก็จะเป็นตัวคูณตัวหารนะคะ แล้วจากนั้น ค่อยมาหาการบวกแล้วก็การลบ เป็นลำดับต่อไป แล้วเวลาทำก็เหมือนเดิมจากทางซ้ายมือนะคะ อันนี้เมื่อวานก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละนะคะอ่ามาดูกัน ดูโจทย์ค่ะลูก นักเรียนจะเห็นว่าดูนะคะเศษสี่ส่วนแปดบวกเศษแปดส่วนเก้าคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่อ่า จะเห็นว่ามีบวกกับคูณทำอันไหนก่อนคะ
คูณค่ะ
เรียนมาเมื่อวานอ่าทำคูณก่อนเพราะฉะนั้นไอ้คู่นี้จะเป็นคู่แรกใช่ไหมคะ จะเป็นคู่แรก พอได้เท่าไหร่ค่อยมาทำตัวนี้เป็นชุดที่สองเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราทำด้านหลังก่อน เราทำคู่หลังก่อนคู่นี้ นะ เอามาทำเป็นขั้นที่หนึ่งเห็นไหมคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือหาผลคูณก่อน อ่ะ แปด เศษแปดส่วนเก้าคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ขั้นตอนแรกก็ต้องเปลี่ยน จำนวน คละให้เป็น เศษเกินนะคะ อ่านักเรียนปิดไมค์ด้วยนะคะมีเสียงค่ะ อ่านักเรียนดูนะคะ จำนวนคละลูก สี่หนึ่งเป็น สี่หนึ่งเป็น
สี่ค่ะ
สี่บวกหนึ่งเป็น
ห้าค่ะ
ห้าโอเคค่ะ อ่านักเรียนดูค่ะ สี่หนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าก็จะเป็นเศษแปดส่วนเก้าคูณเศษห้าส่วนสี่นะคะจากนั้นมีคู่ไหนที่ตัดทอนกันได้
สี่กับแปดครับ
อ่าสี่กับแปดก็สี่หนึ่งเป็น
สี่
สี่สี่สองเป็นแปดหมดยังคะ
แปด หมดแล้วครับ
ยังลูกอ่ะ
หมดแล้วครับ
ก็เป็นห้าคูณกับก็เป็น
สิบส่วนเก้าครับ
สิบเป็นสิบส่วนเก้า นักเรียนตอนที่มันเป็นสิบส่วนเก้าเนี่ยมันเป็นเศษเกินก็จริงแต่ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะคะเนื่องจากว่าเรายังเรายังทำไม่เสร็จนะคะถ้ามันเป็นคำตอบสุดท้ายเนี่ยไอ้เศษสิบส่วนเก้าเนี่ยเราต้องทำต่อให้เป็นจำนวนคละแต่ตอนนี้เรายังไม่เสร็จไอ้สิบส่วนเก้าเนี่ยมันคือผลลัพธ์ของชุดนี้ ชุดนี้ชุดหลังเนี่ยไอ้ชุดนี้ชุดแรกที่เราทำนะคะพอเราได้ชุดนี้มันจะต้องไปอยู่หน้าหรืออยู่หลังลูก สิบส่วนเก้าเนี่ย
อยู่หลังค่ะ
หน้าอยู่หลังเพราะนั้นสี่ส่วนแปดมันอยู่หน้ามันก็ยังอยู่หน้าอยู่นะคะสี่ส่วนแปดเห็นไหมคะและไอ้สิบส่วนเก้าของเราเมื่อกี้เนี่ย
อยู่หลังครับ
นะคะ มาจากตรงนี้ นี่ตัวนี้นะคะ ปั๊บก็จะเป็นเศษสี่ส่วนแปดบวกเศษสิบส่วนเก้าพอเป็นการบวกนักเรียนการบวกต้องทำอะไรให้เท่ากันคะ
ส่วนครับ
ส่วนค่ะ
อ่าทำส่วนใช่ไหมลูกและปรากฏว่ามันเป็นแปดกับเก้า
เศษ
นะคะแปดกับเก้านี้ไม่มีตัวอื่นหรอกก็คือจะต้องให้มันคูณสลับกันนะคะก็จะเป็นแปดเก้าอะไรมาคูณ
สี่คูณเก้าแปดคูณเก้า
แปดอ่าแปดจะต้องเอาเก้ามาคูณแล้วเก้าก็จะเอาอะไรมาคูณ
แปดครับ
แปดค่ะ
แปดคูณก็คือสองตัวนี้มันคูณสลับกันนั่นแหละลูกส่วนนักเรียนจำไว้นะคะเวลาเรามองเรามองส่วนก่อน เราจะต้องทำส่วนก่อนแล้วไอ้ส่วนนั่นแหละมันจะเป็นตัวบอกเราว่าตัวไหนจะขึ้นไปคูณเศษเมื่อกี้นะคะเนี่ยแปดมันคูณเก้าเพราะฉะนั้นสี่ก็เลยคูณอะไรด้วย คูณเก้าด้วยเห็นไหมคะ อันนี้เห็นไหมเก้าคูณแปดเมื่อคูณแปดข้างล่างก็ต้องคูณแปดข้างบนด้วยนะคะต่อไปค่ะ เก้าสี่เท่าไหร่ลูก เก้าสี่ ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> เก้าสี่
สามสิบหก
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกข้างล่างเนี่ยไม่ต้องคิดแล้วได้เจ็ดสิบสองนะคะเก้าแปดเจ็ดสิบสอง เราคิดไว้ก่อนแล้วต่อไปสิบคูณแปดก็ได้
แปดสิบครับ
แปดสิบค่ะ
อ่าแปดสิบ จากนั้นเราก็เอาสามสิบหกอ่ะมาบวกกับแปดสิบ นะคะหกบวกกับศูนย์ก็ได้
หนึ่งร้อยสิบหกครับ
หก เสร็จแล้วสามบวกกับแปดก็เป็นสิบเอ็ดนักเรียนเวลาเราบวกเนี่ยเราสามารถคิดในใจได้นะคะบวกไปทีละตัวจากนั้นมันก็จะออกมาเป็นหนึ่งร้อยสิบหก นะคะส่วนเจ็ดสิบสองเป็นเศษอะไรเนี่ยลูก
เศษส่วนเกินครับ
เศษเกินค่ะ
อ่าเศษเกินคุณครูได้ยินแว่วๆว่าเศษส่วนเกินเรียกผิดนะคะต้องเรียกว่าเศษเกินนะคะจากนั้น เราก็ไปทำเป็นจำนวนคละ นะคะ หนึ่งร้อยสิบหกหารด้วยเจ็ดสิบสองก็รับถ้ารับสองเกินไหม สอง
เกินค่ะ
เกินใช่ไหมคะคิดง่ายๆเอาเจ็ดข้างหน้าเนี่ยบวกกันสองครั้งก็เป็นสิบสี่ละแต่ข้างหน้าเรามันแค่สิบเอ็ดเราคิดอย่างนี้นะคะก็เกินละก็รับหนึ่ง
เกินครับ
พอรับหนึ่งนักเรียนก็จับลบกันเลยเนี่ยร้อยสิบหกลบเจ็ดสิบสองหกลบสองก็เหลือ
สี่
สี่ สิบเอ็ดลบเจ็ดก็เหลือ เหลืออะไรคะ
สี่ค่ะ
สี่
สี่ออกมาเป็น หนึ่งเศษสี่สิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสองปรากฏว่านักเรียนมองเศษส่วนนะคะไอ้จำนวนเต็มข้างหน้าเราไปทำอะไรมันไม่ได้นะคะมองเศษกับส่วนค่ะเศษสี่สิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสองเป็นเลขอะไรเนี่ย
เลขคู่ค่ะ
อ่าเลขคู่อย่างมากลูก เมื่อเป็นเลขคู่อ่ะมันสามารถหารต่อได้อยู่แล้วและนักเรียนมองสี่สิบสี่กับเจ็ดสิบสอง เอาอะไรหาร เอาอะไรหารลูก
แม่สองค่ะ
สี่ครับ
อ่าเอาแม่สองอ่าบางคนบอกเอาสี่อ่าเดี๋ยวสมมติว่าถ้าเอาสองนะเอาสองเพราะเราเห็นเป็นเลขคู่เนาะอ่าเอาสองหารก็รับอะไรลูกรับ
สองค่ะ
ยี่ ยี่สิบสองใช่ไหมอ่าสองหารเจ็ดรับรับอะไรลูก
สามครับ
สอง
สามค่ะ
สามเศษหนึ่งเป็นสิบสองสองหารสิบสองรับ
หกค่ะ
หกปรากฏว่าเลขคู่อีกเอาอะไรหารได้
สองค่ะ
สองอ่าสองสองหารยี่สิบสองก็รับอะไรลูก
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดสองหารสามสิบหกรับอะไร
สิบแปดค่ะ
รับสิบแปดอ่าก็จะออกมาเป็นอย่าลืมตัวกลางนะคะตัวกลางคือเลขหนึ่งเห็นไหมเป็นสิบเอ็ดส่วนสิบแปดเห็นไหมคะอ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนี้เอาจากตรงนี้ก่อนเลยลูกเอาจากตรงนี้มาถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้นะคะลองซิว่าเมื่อเราโดยธรรมชาติเราทำแล้วอ่ะเราเราได้ตัวนี้ก่อนตอนแรกนะไอ้ร้อยสิบหนึ่งร้อยสิบหกอ่ะส่วนเจ็ดสิบสองนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นเลขคู่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดทอนก่อนก็ได้มาที่นี่เลยนะคะครูจะทำให้ดูได้หลายแบบก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบหกลูกส่วนเจ็ดสิบสองเลขคู่เอาอะไรตัดได้เอาอะไรตัดได้ลูก
สองค่ะ
เลขคู่เอาสองอ่ะสองสองหารสิบเอ็ดรับสองเท่าไหร่
สองค่ะ
สอง
ห้าค่ะ
สองห้าเป็นสิบเศษหนึ่งชักหกลงมาเป็นสิบแปดสองเท่าไหร่เป็นสิบแปดเอ้ยเป็นสิบหกชักหกลงมาสองเท่าไหร่เป็นสิบหก
แปดค่ะ
อ่าสองแปดอ่ามาดูข้างล่างค่ะสองหารเจ็ดรับ
สามค่ะ
สามอ่าเหลือหนึ่งใช่ไหมสองสามเป็นหกเป็นสิบสองสองเท่าไหร่เป็นสิบสอง
หกค่ะ
สองหกอ่าเลขคู่อีกแล้วลูกข้างบนห้าสิบแปดข้างล่างสามสิบหกเอาอะไรหารได้อีก
แม่สองครับ
อ่าแม่สองอ่าสองหารห้ารับ สอง
สองค่ะ
สองสองเป็นสี่เศษหนึ่งชักแปดเป็นสิบแปดสองเท่าไหร่เป็นสิบแปด
เก้าค่ะ
สองเก้าสิบแปดอ่าเอาสองหารสามสอง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งชักหนึ่งลงมาเป็นสิบหกสองเท่าไหร่เป็นสิบหก
แปดค่ะ
สองแปดอ้าวข้างบนได้ยี่สิบเก้าข้างล่างได้สิบแปดลูก อ่าครูมาตรงนี้นะ เขียนลายพอยต์หมดแหละพาคิดเลข อ่ายี่สิบเก้าส่วนสิบแปดนักเรียนดู สิบแปดเท่าไหร่ล่ะเศษเกิน ทำเป็นจำนวนคะสิบแปดหนึ่งเป็น สิบแปดใช่ไหมคะ
สิบแปดค่ะ
เศษเท่าไหร่ เก้าลบแปดก็เหลือ หนึ่งสองลบหนึ่งก็เหลือ
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง ก็ได้ตัวนี้ เห็นไหมคะ เท่ากันไหม เท่ากันไหมลูก
เท่าเท่ากันเลยค่ะ
เท่ากันไหมคะ อ่าใช่เห็นไหมคะ คือเมื่อกี้นี้ ในตัวอย่างเขาจะทำแบบไหนก็คือแบบเอาหนึ่งร้อยสิบหก หารกับเจ็ดสิบสองนี่หารเลยทำเป็นจำนวนคะแล้วพอทำเป็นจำนวนคะเสร็จแล้วปรากฏว่าไอ้เศษกับส่วนเนี่ยมันยังไม่ใช่อย่างต่ำก็เลยต้องทำต่อ พอทำต่อมันก็จึงออกมาเป็นหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปดแต่ของครูครูพานักเรียนทำอีกแบบนึง คือตัดตั้งแต่ตอนมันเป็นหนึ่งร้อยสิบหกส่วนเจ็ดสิบสอง นะคะพอเราตัดแล้วมันก็ได้เหมือนเดิมเห็นไหมคะมันก็มาเจอกันที่คำตอบสุดท้าย อันเดียวกัน เห็นไหมคะคณิตศาสตร์มันสนุกอย่างนี้แหละมันทำได้หลากหลายนะคะเดี๋ยวเราก็มาเจอกันที่คำตอบทำใจเย็นๆนะคะ อย่างเหมือนเมื่อกี้ตอนคุณครูถามว่าสี่สิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสองอ่ะเอาอะไรมาตัด อ่าเสียงนักเรียนบางคนบอกว่าเอาสี่มาตัดเห็นไหมก็คือเอาสี่มาตัดได้เลยก็จะรับสิบเอ็ดใช่ไหมคะแต่พอบางคนบอกว่าเอาสองมาตัด นะคะคุณครูก็พาทำเอาสองมาตัดก่อนแต่ผลสุดท้ายก็ไปเจอกันที่คำตอบสุดท้ายอยู่ดี นะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นเวลาเราทำนะคะค่อยๆคิดไปนะคะ อ่าต่อมาค่ะมาดูตัวอย่างที่สอง นักเรียนจะเห็นว่ามีเครื่องหมายอะไรกับเครื่องหมายอะไรคะ
ลบลบหารค่ะ
ลบกับหาร
ลบหาร
ทำตัวไหนก่อนลูก
หารก่อน
อ่าทำหารก่อน
หารก่อนครับ
นักเรียนเก่งแล้วเนี่ยนักเรียนคล่องแล้ว
หารก่อน
ใช่ลูกแล้วเราก็มาทำ อันนี้เป็นลำดับที่สองเมื่อเราทำหารก่อนอ้าวเพราะนั้นขั้นที่หนึ่งนะคะขั้นที่หนึ่ง เราก็เอา สี่ส่วนห้ายกมาเลยมาทำก่อนนะคะ แล้วก็หาร เศษหนึ่งส่วนสองจากนั้นก็ต้องเปลี่ยนหารให้เป็น
คูณค่ะ
เป็นอะไร อ่าเป็นคูณ พอเราเปลี่ยนหารเป็นคูณก็ทำไมต่อคะ กลับเศษเป็น
กลับเศษเป็นส่วน
เศษเป็นส่วนค่ะ
ส่วน อ่าจากหนึ่งส่วนสองก็กลายเป็นเศษสองส่วนหนึ่งปรากฏว่าเอามองสิลูก มีคู่ไหนที่ตัดกันได้ไหมคะ มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเมื่อไม่มีก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนสี่คูณสองได้
แปดค่ะ
แปด ค่ะ
ได้แปด ห้าคูณหนึ่งก็ได้
ห้าค่ะ
อ่า
ห้า
อ่าออกมาเป็นเศษแปดส่วนห้า แต่เรายังไม่ต้องทำต่อเพราะเรายังไม่เสร็จนะคะก็เอาแปดส่วนห้านี้แหละมาแปดส่วนห้าจะอยู่หน้าหรืออยู่หลังคะ
หลังค่ะ
อ่าเพราะแปดส่วนห้าเนี่ยมันคือชุดหลังนะคะจากนั้นมาขั้นที่สอง
ห้า ครับ
ขั้นที่สอง ตัวนี้อยู่หน้าก็ยังอยู่หน้าเหมือนเดิมหนึ่งเศษสองส่วนสาม นะคะ ลบ เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่ลูก เมื่อกี้ที่เราทำ
แปดส่วนห้าค่ะ
แปดส่วนห้าครับ
ห้าเศษแปดส่วนห้า นะคะ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะลูก ถ้าเราวางผิดนะคะคือบางทีเราทำเพลินๆเนี่ยเราได้แปดส่วนห้าปั๊บเราก็เอามาวางไว้ข้างหน้านี่จบกันเลยนะคะคือโจทย์จะผิดไปเลยและอีกอย่างหนึ่งนะลูกโดยธรรมชาติเนี่ยไอ้ตัวน้อยอ่ะมันจะต้องอยู่หลังใช่ไหมถ้าเป็นเครื่องหมายลบมันถึงจะลบได้ใช่ไหมถ้าเกิดเราเอาเศษแปดส่วนห้าไปไว้หน้าเนี่ย มันก็จะลบไม่ได้นะคะในความเป็นจริง อ่ะ ต่อไป มองสิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้คือหนึ่งเศษสองส่วนสามลบเศษแปดส่วนห้า นักเรียนต้องทำอะไรก่อนคะ ทำจำนวน
ทำส่วนให้
อ่าคละให้เป็น เศษ เกิน สามหนึ่งเป็น
สามค่ะ
สาม
สาม
บวก สองเป็น
ห้า
ห้าค่ะ
อ้าวได้ห้าส่วนสาม ลบ แปดส่วนห้าอ้าวการบวกการลบต้องทำส่วนให้ตรงกัน เพราะฉะนั้นนะคะ อ่าหาตัวมาคูณเพื่อให้ส่วนมันเท่ากันมองค่ะ สามกับห้า สามกับห้า
ห้าคูณห้าครับ
นี้แปด ส่วนห้าอ้าวสามกับห้าก็คือสลับกันคูณใช่ไหมคะสามก็คูณอะไรลูก คูณ ห้า
ห้า
โอเคเมื่อคูณห้าข้างล่างข้างบนก็คูณด้วยและห้าล่ะคูณอะไรลูก
คูณห้าเหมือนกันครับ
เฮ้ยคูณห้าก็ผิดสิลูก เมื่อกี้สามคูณห้าห้าต้องคูณอะไรลูก
สาม
สามค่ะ
สาม
ห้าคูณสามสลับกันคูณเนี่ยลูก
มีพวก
อ่าต่อไปเมื่อกี้พูดผิด <laughs> ครูก็คิดอยู่เหมือนกันแหละนักเรียนรู้อยู่แต่นักเรียนพูดผิดห้าห้า ห้าห้า
ห้าห้ายี่สิบห้าครับ
ห้าคูณห้า ยี่สิบห้าข้างล่างก็ได้อะไรเราคิดไว้ก่อนแล้ว สิบห้า
สิบห้าค่ะ
ครับ
อ่าส่วนเท่ากันเห็นไหมเนี่ย แปดสาม
ยี่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสี่แปดสามยี่สิบ
ยี่สิบสี่อ่ะ
อ่าส่วนเป็นสิบห้าเหมือนกันก็คงค่าไว้หนึ่งตัว ยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่ลูกอุ้ยข้อนี้ง่าย ได้อะไรคะ
หนึ่งครับ
หนึ่งค่ะ
ได้หนึ่ง ทำต่อได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำต่อ ไม่ได้ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามีเศษเป็นหนึ่งนี่ไม่ต้องคิดต่อเลยทำต่อไม่ได้อยู่แล้วนะคะ อ่าโอเค ไปตัวอย่างที่สาม อันนี้เครื่องหมายอะไรบ้างลูก
หารคูณค่ะ
หารกับคูณนี่อยู่ด้วยกัน
หารคูณ
เขาเขาอยู่ในฐานเดียวกันก็คือหารกับคูณเพราะฉะนั้นคูณกับหารเนี่ยจะทำมาไหนก่อนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเราเจอโจทย์ข้อนี้เราก็น่าจะทำ จากทางซ้ายมือเลยใช่ไหมคะ ก็คือทำคู่คู่ไหนก่อน คู่คู่หารหรือคู่คูณ
หาร
อ่าทำคู่หารก่อน
หารค่ะ
นะคะ เป็นคู่ที่หนึ่งแล้วค่อยมาทำคู่คูณเป็นคู่ที่สอง อ่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือ ข้อนี้ไม่มีจำนวนคละเพราะนั้นทำได้เลย เศษยี่สิบห้าส่วนสิบหก หารด้วย เศษห้าส่วน แปดอ่านักเรียนดู เปลี่ยนอะไรคะข้อนี้
เปลี่ยนเป็นคูณค่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นคูณ
เปลี่ยนหารเป็น
หนัก คูณ
คูณเศษห้าส่วนแปดเป็น
แปดส่วนห้า
เศษแปดส่วนห้าค่ะ
ห้า
ตัดได้ครับตัดได้ทั้งสองตัวเลย
เอ้ย พอมองเห็นเลขแล้วแหมแบบมันดีใจจังเลยมันตัดได้ใช่ไหมเอาคู่ไหนบ้างลูก
ห้า
เอาทีละคู่ห้ากับ
ยี่สิบห้ากับห้าค่ะ
หนึ่งห้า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 ยี่สิบห้าครับ
ห้า อ่า ห้า หารห้ารับ หนึ่งห้ายี่ห้ารับ
หนึ่งค่ะ ห้าค่ะ
ห้า
ห้าครับ
ห้าห้ายี่ห้าใช่ไหมลูกอ่ะคู่ไหนได้อีกคะ
แปดคูณสิบหก
แปดกับสิบหก
แปดคูณสิบหก
แปดเท่าไหร่เอาไม่
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกครับ
ห้า ไม่แปดเลยแปดหนึ่งแปดแปด สองสิบ
สองค่ะ
สองสิบหกครับ
หมดยังลูก
หมดแล้วครับ
อ่าก็ได้เท่าไหร่ข้างบน
หมดแล้วค่ะ
ได้ห้าส่วนสองครับ
ห้าส่วนสองอ่ายังไม่ต้องทำ ห้าส่วนสองก็อยู่หน้าใช่ไหมคะมาทำต่อฝั่งนี้ ห้าส่วนสอง อ่าได้ห้าส่วนสองข้างหน้าเมื่อกี้ ก็มาคูณกับ เศษแปดส่วน สิบ ห้า มีคู่ไหนตัดได้โอ้ยมีละ
ห้ากับสิบห้าค่ะ
ห้าคูณสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าเอาแม่
ห้าหนึ่งห้าห้าสามสิบห้าครับ
ห้า อ่าโอเคห้าหนึ่งห้าห้า
แล้วก็
สาม
ห้าสามค่ะ
อ่าแม่ไหนอีกลูกคู่ไหน
สองกับแปดครับ
สองกับ แม่สองค่ะ
สองกับแปดแม่สองสอง
หนึ่งสองครับ
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง สอง
สองสี่แปด
สี่ค่ะ
สี่แปดโอ้ย หมดยังลูก
หมดแล้วครับ
อ่าก็ได้
หมดแล้วค่ะ
ได้สี่ส่วนสาม
เศษ ได้สี่ส่วนสามปรากฏว่าเป็นเศษ
เกินครับ
เกิน
เศษเกินค่ะ
อ่าทำต่อ ทำเป็นจำนวนคละได้สาม สาม
หนึ่งค่ะ
หารถึง หนึ่งเศษ
หนึ่งส่วนสาม
หนึ่งส่วน
หนึ่งค่ะ
ส่วนสาม
ส่วนสามค่ะ
อ่า ก็ได้คำตอบแล้ว สนุกนะเวลาทำแบบมันมีที่ตัดได้ง่ายๆ ฝึกทำบ่อยๆลูกเดี๋ยวก็จะชอบ คณิตศาสตร์เนี่ยถ้าเราฝึกทำบ่อยๆมันเป็นวิชาที่ไม่ได้ยากเลยนะคะ มันเป็นวิชาทักษะฝึกฝนบ่อยๆนะคะ อ่า ไปดูกัน แบบฝึกหัดวันนี้นะคะต่อจากเมื่อวานนะลูก ต่อจากเมื่อวาน ก็คือหน้าห้าสิบสามถึงหน้าห้าสิบห้าข้อหกถึงข้อสิบ
ทำแล้ว
นะคะ อ่าหนูหนูเปิดหน้าห้าสิบสามเลยลูก หนูเปิดหน้าห้าสิบสามเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า เรียกว่าเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึง
ข้อเก้าครับข้อเก้าครับ
ข้อไหนลูก ข้อไหน
ข้อเก้าครับ
ข้อเก้า อ่าข้อเก้า ข้อเก้าโจทย์ว่าไง
หนึ่งเศษแปดส่วนยี่สิบแปดครับ อ่าหนึ่งเศษแปดส่วนยี่สิบแปด
หนึ่ง หารทั้งนั้นเลยหนึ่งเศษ
เศษแปด ส่วนยี่สิบแปด
แปดส่วน ยี่สิบแปด
แปด ส่วนยี่สิบแปด
หาร
หาร
สอง เศษหนึ่งส่วน
เศษหนึ่งครับ
สี่ แล้วก็หาร นี่หารหมดเลย
เศษสิบสอง
เศษ สองส่วนสิบสี่อ่า ก็เหมือนเดิมลูกนักเรียนก็ทำคู่แรกก่อนนะคะ อ่ะ คู่แรกก็เป็นทำเป็นอ่าคู่นี้ นะคะ แล้วค่อยมาทำคู่นี้เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายเหมือนกัน ซ้ายไปขวาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอ่ะ ยี่สิบแปดคูณหนึ่งได้ เปลี่ยนจำนวนค่าเป็นเศษเกินก่อนลูก
แปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบ
อ่า
ยี่สิบแปด
แปดค่ะ
ยี่สิบ
คูณ
แปด
สามสิบหกครับ
ยี่สิบ ก็เป็นเท่าไหร่ลูก
บวกแปดเป็นสามสิบหก
สามสิบหก
สามสิบหกส่วนยี่สิบแปดโอเค
สาม หก
หารด้วยอ่าทำ สี่สองเป็น
แปดค่ะ
แปดครับ
แปด
แปดเป็น
บวกหนึ่งกลายเป็นเก้าครับ
เก้าโอเค
หนึ่ง เก้า เป็นสี่
จากนั้นเปลี่ยนหารเป็น
คูณค่ะ
คูณครับ
คูณ
เก้า สี่ส่วนเก้าครับ
คูณสี่ส่วนเก้าโอ้ยตัดกันได้ง่าย
ได้เลยทั้งสองตัวเลยครับ
เลยอืม อ่าลูกเนี่ยฝึกสูตรคูณนักเรียนนะพอนักเรียนมองปั๊บนักเรียนบอกครูว่าได้เลยครูทั้งสองตัวเลยเพราะว่านักเรียนแม่นสูตรคูณไงคะอ่าคู่ไหนบ้างลูก
สามสิบหกกับเก้าใช้ไม่เก้าครับ
อ่ะ เลขเก้าอ่าเก้า
หนึ่งครับ
หนึ่งเก้าเท่าไหร่สามหกลูก
เก้าสี่
สี่ค่ะ
เก้า
เก้าสามครับ
เก้าสี่
เก้าสี่ออก
เอ้ย เก้าเก้าเก้าเมื่อกี้เก้าสาม
สาม
เก้าสี่นะลูก
ผู้ผิดครับ
อ่าต่อไปค่ะอ่าโอเคค่ะ อ่าต่อไปค่ะ อันไหนกันไหนลูก
กับยี่สิบแปด
สี่
สี่
สี่กับ
กับยี่สิบแปด
กับยี่สิบแปด
สี่ค่ะ
แม่สี่ลูกแม่
แปด สี่เป็นสี่
สี่หนึ่งสี่เท่าไหร่เป็นยี่สิบแปด
หนึ่งค่ะ
สี่
เจ็ดค่ะ
ครับเจ็ดครับ
สี่เจ็ดอ่าหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมด
หมดแล้วครับ
แล้ว
แล้วเนาะได้
ส่วนเจ็ดครับ
สี
สี่สี่ส่วน
่ส่วน
หก
เจ็ดอ่ามา จากนั้นสี่ส่วนเจ็ดไปหัวหน้านะ อ่ะขั้นที่สองสี่ส่วนเจ็ด ก็มาหารกับ สิบสองส่วนสิบสี่ จากนั้นทำไงต่อ เปลี่ยน
หารเป็นคูณ
หารให้เป็น
สี่
คูณ สิบสองส่วนสิบสี่ก็เป็น สิบสี่
สิบสี่ส่วนสิบสอง
ส่วน สิบสองโอ้ยตัดได้อีกอะ คู่ไหนลูก
เจ็ดกับสิบสี่
กับสิบสี่ครับ
หกหกสิบสี่
ใช้ไม่
สี่กับ
เจ็ดครับ
อ่าเจ็ดกับสิบสี่แม่เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
สอง
เออ
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่
เจ็ด
สอง
เจ็ดสอง
สอง
ครับ
สิบสี่ค่ะ
อ่าต่อไปค่ะ
สี่สามสิบสองครับ
อ่าสี่
สี่
สี่
หนึ่ง
สี่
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 สี่สามสิบสอง
สี่
สี่สามสิบสองค่ะ
หมดยัง
อย่ามืออย่าบัง
หมดยังคะ หมดยังคะ
ได้
แล้ว
หมดแล้วครับสองส่วนสามครับ
หมดแล้ว อ่า ตอบเศษสองส่วนสามเป็นเศษส่วนอะไรเนี่ย
สองส่วนสาม
เศษส่วนอะไรลูก
แท้ค่ะ
เศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้คือเศษจะน้อยกว่าส่วนก็เป็นคำตอบแล้วนะคะ เป็นไง พอจะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจไหมลูกโอ้สนุก
เข้าใจค่ะ
ทำบ่อยๆ
ครับทำเสร็จ
เดี๋ยวก็คล่องนะคะ เดี๋ยวก็คล่อง อ่า จากนั้นนะคะ นักเรียนมาดู อ่า แล้วเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะคะ พบกันใหม่ ในวันอังคารหน้านะคะ ก็จะเป็นยังอยู่ในเรื่องเศษส่วนนะคะ เศษส่วนเนื้อหาเยอะมาก เศษส่วนเนื้อหาเยอะมากนะคะ เศษส่วนยังมีเนื้อหาอีกเยอะมาก อ่า สำหรับการบ้านวันนี้ มีหน้าไหนบ้างลูก หน้าไหนบ้างคะ
ห้าสิบสามถึงหน้าห้าสิบห้าครับ
อ่า หน้าห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
ถึงหน้าห้า
ถึงห้าสิบห้าค่ะ
อ่า หน้า อ่า ห้าสิบสามก็คือข้อหก เพราะเมื่อวานเราทำไปแล้วข้อห้าอยู่ข้างบนใช่ไหม แล้วก็ข้อหกอยู่ข้างล่าง ห้าสิบสาม แล้วก็หน้าห้าสิบสี่ หน้าห้าสิบห้า ถึงข้อสิบ ซึ่งเมื่อกี้คุณครูทำไปให้ดูแล้วหนึ่งข้อ เดี๋ยวจะส่งเข้าไปนะคะ จะส่งเข้าไปในไลน์ให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่ง เผื่อ เผื่อนักเรียนคนที่แคปไม่ทัน อ่า วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัส
นักเรียน
ครับ ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะครับ
สวัสดีค่ะ